กับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้พี่ใบข้าวอยู่ใน biome Snowy Taiga ดีใจมากเลย กว่ากว่าจะเจอนะคะ ก็อยู่ในเกมเกม Lucky Craft นั่นเอง กว่าจะเจอไม่เคยเจอมากเลยนะคะ ดีใจมากที่ได้เจอ biome นี้นะคะ เพราะว่าตามหาอยู่นะ แบบเหลือ biome Ice Spike นะคะ ที่เรายังไม่เจอ
หนูเคยเจอแล้ว
พี่นะคะเคยเจอ biome Ice Spike แล้วนะคะ แต่พี่เออไม่ได้ทำอะไรกับมันมาก ทุกคนขนาดทรายยังมีหิมะ เออ ส่วนน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งอะโคตรลื่นเลยค่ะ โอเคเราจะมาตั้งถิ่นฐานกันนะคะ ไปกันเลย นี่ไง ตรงนี้ก็แล้วกันนะทุกคน เราให้ snowman อยู่ก่อน เราจะต้องทำการสร้าง snowman ให้มันแบบเดินดีๆก่อนนะ มันแบบว่าเป็น snow golem อะไรประมาณนั้นนะ ไปเร็วไปเลยไปเลย
สนุกแหวนแมน ผิดจริงๆ
นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศ เราก็จะมาทำบ้านที่มันอยู่ใน biome นี้แน่นอนค่ะ ก็ต้องทำเนาะ เราก็จะมีนี่นะคะเป็นกระจกกับบล็อก snow เนาะ แล้วก็โต๊ะครับอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บอ่า นี่นะคะ แล้วก็กล่อง แล้วก็เตาเผา เตียง อุปกรณ์ก็ไม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไร ก็โต๊ะ enchant นะคะ ส่วนของกินเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยใส่ก็แล้วกันนะ อืมกระต่ายน่ารักจังเลย มีสองสีนะคะ นี่คือสีขาวนะคะ
กระต่ายนะคะ
ส่วนอันนี้คือกระต่ายแบบว่าเป็นลายลายสีดำนะ เอาถูกก็ไปในหลุมเลย โอ้ไม่เป็นไรช่างมัน เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งโครงบ้านก่อนค่ะ โดยการใช้นี่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำวงจรไฟนะคะ
นี่
แต่ก่อนอื่นเราขอตั้งเสาก่อน มันเป็นสีขาวก็มองยากนิดหน่อยนะ แต่ดีใจมากเลยนะคะที่เจอไบโอมนี้ เพราะพี่ตามหามานานมากแล้วนะคะ ไม่เคยเจอเลย เจอแต่ไบโอมไอซ์สไปซ์พอเวลาแบบว่า ไม่อยากเจอ มันก็จะเจอพอเวลาอยากเจอมันก็ไม่เคยเจอเลยทุกคน ถ้าไบโอมหิมะนะคะ พี่ก็จะอยู่ถาวรเลย หรือบางครั้งพี่ก็จะตัดต้นไม้แถวนี้ออกไปบ้างนะ แล้วพี่ก็จะ ว่าจะเอาต้นหนึ่งเป็นต้นคริสต์มาสค่ะ เราจะสร้างบ้านแบบ เล็กๆเนาะ เพราะพี่แบบ ไม่เอาบ้านแบบ ใหญ่อะไรบ้างนะ เพราะว่า ขี้เกียจมาก ในการสร้างเราจะสร้างเป็นบ้านสองชั้นก็พอแล้ว มีสองชั้นมันก็ ดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถ ไปชั้นสองได้ไงเหมือนกันอะแบบ แบบพูดไม่ถูกจริงๆอะทุกคน แล้วจากนั้นเราก็ ปิดตรงนี้ให้หมด แล้วจากนั้นค่อยเจาะรู ในการ ติดหน้าต่างนะคะ นี่นะคะ อ้าว ใส่ผิดใส่ผิดทุกคน มันต้องเป็นบล็อกสโนว์สิ แต่พี่ก็บะนานๆทีนะคะ พี่ก็จะสร้างบ้านเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอแบบพวก เป็นไบโอม นี้สักเท่าไหร่
แมงโก
ส่วนใหญ่จะเจอไบโอม mangrove swamp นี่แหละ บ่อยที่สุดแล้วค่ะ บ่อยของบ่อยเลยอะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมาบ่อยอะไร กว่าพี่จะหาแบบนี้เจอก็นานอยู่นะ ก่อนที่พี่จะมาเล่น map นี้ก็เจอ biome mangrove swamp แล้วนะทุกคน เห็นไหมทุกคนบอกแล้วค่ะ เราเจอตลอดแน่นอนไบโอมนี้ เพราะว่าแบบเหมือนแบบ อืม มันมาบ่อยแล้ว มันอยากจะมาอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้แต่ แต่ขอบอกเลยว่าอย่าเลย ไอ้วัวนี่จะเข้ามาบ้านกูเหรอ เออเออเออบ้าเบไม่ได้พูดอะไรนะทุกคน ไอ้วัวมันพูดเองนะ มันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ พี่แค่แบบว่า เฉยเฉยอะโอเคต่อไปเราก็จะมา
เป็นไร
ตั้งเสานะคะ ชั้นสองเนี่ย พี่จะว่าจะทำระเบียงด้วยนะ บ้านนี้ไม่ใหญ่มากค่ะ ไม่ใหญ่มาก ไม่สร้างเพื่อให้อยู่ตัวเองนี่แหละ เพราะว่าแบบข้างล่างไม่น่าจะอยู่เลยนะ ทุกคน ข้างล่างพี่เหมือนแบบว่า จะไม่ลงไปอ่ะ แทบจะไม่ลงไปเลยมั้งอ่ะ เพราะว่าพี่นะคะ ชอบบ้านแบบสองชั้นอะไรประมาณนั้น เราก็จะ
ชอบอยู่ชั้นที่สอง
แบบ อืม แบบนี้ เราจะมาสร้างบ้านดีเทลของพี่ก็จะไม่สวยอะไรมากนะคะ ก็เป็นสไตล์พี่นะ พี่ชอบแต่งบ้านสไตล์ไหนก็ ก็ดูจากคลิปนี้นะคะ อ้าว อะไรขึ้นเนี่ยอ่ะ ไม่ได้เปิด Wi-Fi นะคะ เพราะว่า เอิมพอดีว่า เกมนี้ถ้าเปิด Wi-Fi โฆษณาจะมารบกวนนะคะ ก็เลยจะไม่เปิดเนาะ เราจะไม่ตัดคลิป เพราะว่า
โอ้สนุก
เราอยากเล่นแบบไม่มีโฆษณานะ เพราะว่าพอเราเล่นมีโฆษณา อ่ะลืมเลยทุกคน เราต้องทำวงจรไฟอะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ทำวงจรไฟด้วยเนาะ เออ ลืมไปเลย ลืมไปเลย ต้องทำวงจรไฟ เดี๋ยวเราวันนี้ออกก่อนเนาะ เราจะทำวงจรไฟค่ะ ก็คือ เอ่อ พี่จะมาทำวงจรไฟเฉยๆนะ ไม่ได้จะทำอะไรเลย ก็แค่จะทำวงจรไฟ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่แทบจะไม่ได้ทำวงจรไฟเลยมั้งน่ะ เพราะว่าพี่นะคะไม่เคยทำวงจรไฟให้ทุกคนดูเลยนะว่าพี่ทำวงจรไฟอะไรยังไง น้องๆค่ะ ก็ปกติแล้ว พี่ก็จะทำวงจรไฟแบบนี้แหละค่ะ ก่อนอื่นพี่ขอปักทอสแป๊บหนึ่ง monster จะได้ไม่เกิด อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำระเบียงอันนี้ก่อน เราค่อยทำวงจรไฟ เพราะวงจรไฟนี้ยากอยู่พอสมควรเลยนะต่อไปนะคะ เรามาทำรั้วสีอะไรดี สีนี้ก็แล้วกัน ก็เหมาะอยู่นะ แต่ตื่นเช้ามามี จู่ๆตื่นเช้ามามีแมงมุมเกาะที่บ้าน อะไรกันเนี่ย เราตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนดีกว่า ถ้าตัดแล้วใบมันก็จะหายไปเองนะคะ โอเค อ้าว จะมืดแล้วทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เรามาตกแต่งบ้านให้สวยก่อนเนาะ เน้นความสวยค่ะ ไม่เน้น ไม่เน้นพอเรามืดแล้วจะนอน ปกติเราก็จะนอนนะ เพราะว่ากลัว แต่ที่จริงเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์จะไปกลัวอะไร จะกลัวทำไม เพราะเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ทุกคนอะ เออนะ เราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์จะกลัวทำไม กั้นไว้ก่อนนะ ไม่ให้ใคร โอเคถึงมาแล้ว บุ่มอ้าวทุบทำไมเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็วางตัวขาไปเลย
ใกล้แล้ว
โอเคค่ะทุกคน ดูสิ โอเค ไม่มีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆนะคะ มันก็จะ
เช้าแล้วเหรอ
เป็นประมาณนี้อยู่ ตอนนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะมันอยู่ในโครงสร้างนะคะ
อืม
เอ้า วางประตูผิด
ฟังไม่ได้อยากเธอจะไม่ไปไหนแน่นอน
โอเค ต่อไป ด้านนี้นะคะ เราจะมานี่เนี่ย ทุกคนเราจะมาต่อทางนะคะ
แน่นอน
อืม
ไม่แล้วก็เธอคนเดียว สั้นแล้วก็เธอจะไม่ไปไหนแน่นอน
เอ้า ทุกคนอันนี้ไม่ใส่ไม่ได้แฮะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเปลี่ยนบล็อกก่อนเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อก เราจะเป็นบล็อกนี้กันแล้วกัน ก็มันไม่เข้ากันเลยอะทุกคน
เออ
บล็อกไม้ก็ได้
ว้าว
เอ้า วางไม่ได้เหมือนเดิมอ๋ออันนี้ก่อน เอ้า งั้นเอาไง นี่นะคะ เอ้า มันวางไม่ได้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะบล็อกหรือเปล่าหรือว่า เอ้ย หรืออย่าบอกนะว่าเอาให้ต่ออีกแล้ว เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ
จ้ะ
เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะทุกคน อ้ายเข้ามาทำไม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ให้เปิด Wi-Fi แต่ไออันนี้มันก็จะขึ้นมาตลอดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร
ก็อย่าไปสนใจวัดมันเลยนะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ แค่ขอทำคลิปให้รอดก็พอ ดื่ม โอ้ยทุกคนมันเป็นแบบเนี้ยเราสร้างวงจรหลังบ้านดีกว่า เปลี่ยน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 มันดูแย่มากเลยทุกคน ไม่ชอบรับไม่ได้กับบ้านตัวเองค่ะ
ถ้าหนูมาเป็นคือเวลข้าวจะทำทำหลังคาปกปิดให้
นี่นะคะ เราจะทำข้างหลังแทนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าไม่ได้เรื่องมากเลยค่ะ เราจะมาเปิดปิดไฟตรงนี้เนาะ
เธอมีชอบก็ส่งนี้
โอเคค่ะ
ส่ง
ต่อไปเราก็ เติมมาตรงนี้เลย ถ้ามันมีไฟนะคะนี่มันก็จะละ
แค่ต้องมอง ทิ้งกับหัวใจแวบ เธอไม่ชอบก็ส่งนี้
เดี๋ยวเข้าทางนี้เลยดีกว่า มันง่ายดี
ส่ง เนื้อเธอคนเดียว สั่นแล้วก็ยายาเธอจะไม่ ไม่แน่นอน
ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาอันนี้ มาติดตรงนี้ อ้าว ไฟไม่เห็นติดเลย แป๊บหนึ่งนะ ขอออกไปข้างนอกก่อน ทำไมถึงไม่ติด เราขอไปแก้วงจรแป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องแก้วงจร อืม เรา เดี๋ยวขอไปแก้วงจรสักครู่คนตอนนี้เราทำได้แล้วนะคะเมื่อกี้เนี้ยเราไปเติมอันนี้มาหนึ่งอ่ะ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ จากนั้นน่ะ เราก็ทุบอันนี้ออก แล้วเราก็ต่ออันนี้มา มันก็ติดหนึ่งอัน จากนั้นเราก็เลยมาต่อแบบนี้มันก็เลยติดค่ะ เรียบร้อย ทำเสร็จแล้ว เย้ อันนี้เราก็มีวงจรไฟเรียบร้อย อ้าว กดย่องทำไมเนี่ย โอเค ปิดนี่เลย เอาทอดออกเลย เนาะ เพราะตอนนี้นี่พอปิดปุ๊บมันก็จะมืด เปิดปุ๊บมันก็จะสว่าง โอเคเราติดอันนี้ไว้ ต่อไปเราก็จะเอา อันนี้กัน กล่องมาเลย กล่องกับนี่เลย ต่อไปนะคะ โต๊ะ enchant ค่ะ ขาดไม่ได้แน่นอนเลย
อุปกรณ์ขั้นเทพ
เป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุด นี่ไว้ตรงนี้ ต่อไปนะคะ พี่ขาดบล็อกนี้ไม่ได้จริงๆ บล็อกสลาม พี่ชอบใช้มันนะคะ ก็เลยจะมาเก็บในนี้ นี่นะคะ ก็เก็บไปแบบนี้เลย โอเค ส่วนพรมเนี่ย ก็เอา ใส่ไว้หน่อยนะ โอเค นี่แหละคือห้องเรา ต่อไปเราก็จะมาเอาอาหารกันนะคะ
เหล็ก
อาหารเป็นขนมปังก็แล้วกันนะ ทุกคน แล้วก็เป็น แครอท เนื้อ enchant golden apple <laughs> ขาดตัวนี้ไม่ได้เลยนะทุกคน พี่ชอบมาก ต่อไปมาหาบล็อก ดินเหนียว นี่ต้องใช้เลย
ปีเตอร์ครูดิเตอร์ บ้านไหน
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
เฮ้ยนะ
ที่ขุดที่ขุด นี่ ขอ้าวที่ขุด ดาบ อุปกรณ์ที่พี่ใช้ได้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร บ่อย เดี๋ยวค่อยอัพเลเวลมันทีหลังก็แล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากดูพี่อัพเลเวล ก็ คลิปหน้านะ จะมาทำให้ดูกัน ต่อไปเราก็เอา อ่าอะไรอีกนะ
เย
ธนูธนูธนู
้
bone meal ด้วยค่ะ เอา bone meal ต่อไปมาดูซิอันไหนกินได้บ้าง อันนี้โยนได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบ ธนูอะไรแบบนี้นะ ธนูมา enchant ต่อไปนะคะเราจะมาเลือก ลูกธนูกันค่ะ มาเลย เอาลูกธนูอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย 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 มีตั้งหกสิบสี่อันจะอะไร มาอ่ะทุกคน ต่อไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะก็คือน้ำค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องมีนะ ถ้ามีน้ำแล้ว ก็ต้องมีเรือ ต่อไปก็เป็นพวกตระกูลชุดเกราะค่ะ ชุดเกราะพี่เนี่ย มัน สำหรับพี่นะคะ ชุด เป็นอะไรที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะสำหรับ แต่พี่ก็จะพยายามแบบว่า ใส่ชุดเกราะทุกคลิปก็แล้วกันนะ เพราะว่าบางครั้งพี่ก็ถอดบ้าง Enchant เลยค่ะ มัน Enchant level สูงสุดได้ไง เพราะว่ามันอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ เรียบร้อย ทรงพลังมากเลยชุดเกราะเรา โอเคมาใส่กันเลย นี่ เรื่องแสงเลเวลเก้าสิบเก้า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอานม้าทอง อาม้าเพชรสิ แบบว่าจะใส่เสื้อคู่กับม้ามันก็ใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่า แบบ อืม ก็คนมัน แบบ อืม แต่รองเท้าไม่มีอ่ะ เออ แป๊บหนึ่งนะ ขอรองเท้าแบบ นี่อ่านมานะคะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนกล่องอีกกล่องหนึ่งสงสัยไม่ได้แล้วทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน เราก็จะมา enchant อันนี้กัน
นี่มันจอดในพลนะ จอดไปเถอะขี้เกียจหาที่จอดแล้ว มีป้าย
คนมันจะใส่ยังไงอะทุกคน
ป้ายเขียนว่าในพลนะ
ทำไงดี
เดินมาก็พอว่าอยากกินร้านนี้ สั่งกาแฟ ขอหวานหน่อย ใส่มา เชื่อไหมลูกค้ากว่า จะสวย
เห็นเห็นว่ามีตอนที่คุณแม่ถ่ายเป็นคลิปใช่ไหม อ่าว่าว่าว่าแล้วหมอเขาบอกเขาไม่ถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะมีหลังจากอันนี้อันนี้ที่อุ้มไปในห้องตรวจตอนที่น้อง ที่แจ้งว่าน้องไม่ได้ชักอะค่ะ
อืม
เรียบร้อย แค่นี้เราก็มีกล่องเก็บอันที่สองแล้วนะคะ
อันนี้พยาบาลนั่งข้างๆชุดสีฟ้า
เอาเข้าประตูไม่ได้อีก โอเค เก็บไม่เป็นชุดก็ช่างมันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาที่หลัง ต่อไป ก็จะเป็น ไข่ม้า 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 อันนี้ นี่เหรอ อันนี้ก็น่าจะใช่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ